โอเคครับลูกศิษย์ครับเรามาเรียนภาษาจีนกับ老师อาลีบาบาครับนะคลิปนี้ก็จะนำเสนอในเรื่องของลี่จื้อหมิงเหยียนคำสร้างแรงบันดาลใจครับกำลังใจให้ลูกศิษย์ทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตการเรียนหรือการทำงานนะครับลูกศิษย์ครับเรามาเรียนด้วยกันครับว่าแต่ละตัวแปลว่าอะไรแล้วภาพรวมมันแปลว่าอะไรมันสื่ออะไรให้เราครับนะมีประโยชน์ตั้งใจเรียนนะครับมา我走得很慢但我从不后退。我走得很慢，但我从不后退。啥意思呢？同学们，เรามาไปด้วยกันแปลว่าอะไรกัน我คือฉัน走คือเดิน得คือได้นะฮะมันใช้อยู่ระหว่างกริยากับนะฮะกับอะไรฮะกับ adjective ใช่ไหมฮะ很慢ช้ามากใช่ไหมฮะ但แปลว่าแต่我คือฉัน从คือ从不คือแต่ไหนแต่ไรไม่เคย后退คือคำเดียวกัน后退แปลว่าถอยหลังนะฮะแล้วมันแปลว่าอะไรกันครับ我走得很慢ฉันเดินได้ช้ามากเลยนะฉันเนี่ยเดินช้านะแต่ฉันไม่เคยถอยหลังเข้าใจประโยคนี้ไหมรู้สึกครับหมายความว่าฉันเป็นคนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาฉันเป็นคนเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาฉันเป็นคนแสวงหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลานะฮะอ่าซึ่งฉันบอกได้เลยคำเดียวคือฉันไม่เคยหยุดนิ่งฉันไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตัวเองฉันก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลาฉันไม่เคยหยุดนิ่งและไม่เคยถอยหลังเลยนะฮะนี่คือความหมายของ我走得很慢但我从不后退โอเคแล้วรู้สึกครับคลิปนี้ถึงตรงนี้นะฮะถ้าหากมีประโยชน์ต่อรู้สึกครับฝากตั้งใจเรียนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามานะฮะฝากกดติดตามเราซื้อด้วยครับขอบคุณครับ